เป็นพระผง
ปลารวม
ท่าเรือนะครับผม
วัดปากน้ำก็มี
วัดมุมป้อมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับผมรุ่นนี้ มีพ่อท่านคล้ายนะครับเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิอาจารย์สายใต้นะครับมาปลุกเสกจำนวนมากนะครับผมเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีที่เพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนคนภูธรนะครับผม กับเรื่องราวของความเชื่อศรัทธาปฏิหารพระเครื่องวัตถุมงคลครับบ้านๆแบบ สไตล์ภูธรนะครับผม คลิปนี้นะครับ เป็นเวลาช่วงเช้านะครับผมก็นั่งรอทำงานกับอาจารย์ดิ่งนะครับผมวันนี้วันนี้อยู่กับอาจารย์ดิ่งครับมีพระเครื่องวัตถุมงคลมาให้ชมนะครับผม ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ดิ่งครับ
สวัสดีครับ
ครับ ดูในมือของอาจารย์ดิ่งมีพระหลายองค์เลยครับเป็นเป็นพระ ที่ส่วนมากคนไม่ค่อยรู้จักนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ
เนื้อผง
เอ่อเป็นเนื้อพระเนื้อผงนะครับเนื้อผงเนื้อดินนะครับ
ชินราช หน้าปก
คือบางก็คือ บางองค์ก็มีลงในคลิปนะครับผมคือ ที่เอามาให้ชมเนี่ยคือตอนนี้ก็คือต้องการอยากจะเปิดให้บูชานะครับเพราะเพราะว่า เงินจากการ บูชาพระครั้งนี้นะครับชอบพระนะครับผมก็จะเอาไปทำบุญเตรียมบุญกฐินครับที่ที่จะถึงใน เร็วๆวันนี้นะครับผม คือเงิน ทุกบาททุกสตางค์ครับ เป็นรวมทอดทอดกฐินด้วยกันนะครับผม ก็มี ทั้งชุดนะครับผม เปิดที่อยู่ที่ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท มีกี่องค์ไม่รู้
โอ้อาจารย์มีอะไรมาให้ดู
พระพระพระผง วัดมุมป้อม
เหรอ
ปีสองพันห้าร้อย
อืม
ครับสวัสดีครับ อ่าเซียนหนุ่มเซียน
โอ้สวยอาจารย์
ครับ พ่อท่านคล้ายปลุกเสก
มีของดีมาให้ดูครับ
อ่า
ของดีมาให้ดูวันนี้
อ๋อนี่ครับ นี่
มาใหม่ครับ สดสดร้อนร้อนๆ
นี่มาจากวัดเลยนะครับสดร้อนๆ
จากวัด
นี่เป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีนะครับ
อืม
เป็นรุ่นพิเศษครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ
ใช่
ตอนนี้วัดยังปิดอยู่นะครับแต่ หนุ่มไปไปเช่าแบบแบบไหนอ่ะ
เข้าทางไปรษณีย์ครับ
ให้ ทางไปรษณีย์นะครับ
เหมือนส่งธน
โดยโดยโดยยังไงโดยรายละเอียดยังไง
ก็ส่งธนาณัติ
อ๋อส่งธนานัตนะครับสั่งจ่าย
สั่งจ่าย สั่งจ่ายวัดเลย แล้วก็ เขียนที่อยู่ของเรากับรุ่นพระที่เราจะเช่าอ่ะ ให้เขาส่งกลับ
อ๋อ อ๋อ
ก็บวกค่าจัดส่งให้เขาด้วยสามสิบบาท
ใช้เวลาส่งประมาณสามสี่วันใช่ไหม
สามสามสามวันก็ถึงแล้วครับสามวันได้ของแล้ว
สามวันครับ คือใครต้องการจะบูชาวัตถุมงคลของทางวัดท่าซุงนะครับผมถ้าไม่สะดวกที่จะเดินทางไปวัดนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดก็ สามารถส่งธนาณัติสั่งจ่าย
อ่า
ท่านเจ้าวาดนะครับผมแล้วก็รายละเอียด
ใช่ใช่
เป็นรายละเอียดพร้อมกับ
ที่อยู่
ที่อยู่ของเรานะครับแนบไปกับจดหมายนะผมแล้วก็
ใช่
ธนาตัวเลขเงินหรือว่าเป็นธนาณัตินะครับจำนวนของพระเครื่องวัตถุมงคลครับ
บวกค่าจัดส่งด้วยสามสิบบาท
บวกค่าจัดส่งด้วยสามสิบบาทนะครับผม
อืม
อันนี้เป็นรุ่นพิเศษลงทองสวยสวยงามนะครับ รุ่นนี้สร้างทั้งหมดหกแสนองค์เจ็ดแสนองค์นะครับผมเจ็ดแสนองค์แต่ตรงนี้ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
ครับสวยอยู่
ครับข้างหลังนี้เป็นยันกบเพชรนะครับผมแล้วก็มีเขียนว่า วัดท่าซุงหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ ปิดทองเดิมจากวัดนะครับ อาวัด สวัสดีครับปา
สวัสดีครับ
นี่ครับเป็นรุ่นพิเศษนะฮะ รุ่นนี้นะครับก็จะมีชื่อ
เนี่ยป๋ามาส่งเมื่อวานนี่ไง
มีชื่อเสียงครับ
ทาสุ
ชื่อเสียงน่าจะเป็น
ทองหน้าหลัง
อ่า
กัน
รุ่นนี้นะครับกันรังสีนะครับกันรังสีแล้วกันนิวเคลียร์ได้นะครับผม
รังสี อืม
ก็ก็คือ
เจรจาด้วย โชคลาภด้วยอืม
แล้วก็ หนักไปทางป้องกันครับ
อืมป้องกันเจรจาด้วย
ป้องกัน แล้วเครื่องวัตถุมงคลของทาง วัดท่าซุงครับก็ทำแบบพิธีเหมือนหลวงพ่อปาน
สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ ที่มีพระหางหมาก รุ่นพิเศษ
ดูแล้ว
ดูแล้วใช่ไหม
ดูแล้ว <laughs> ให้ชมแล้ว
อ๋อหนึ่งชมแล้ว
ดูแล้ว
เออ
ก่อนนี่แล้ว
ปิดทองสวยนะครับ
เจ้าคุณนอ ยันสมเด็จเจ้าคุณนอ
แต่ข้างหลังรู้เลย
อันนี้เดี๋ยว แกะที่ให้เดี๋ยวให้อาจารย์วิทย์ดูที่รายการนะ รุ่นนี้เป็น
สมเด็จเจ้าคุณนอ
พระผงวาสุกีปีสามสี่นะครับผม เป็นพระนาคปกนะครับ ปีสามสี่รุ่นนี้มีหลวงพ่อฤาษีท่านปลุกเสกด้วยนะครับผม
ทองเงิน
ท่านปลุกเสกด้วย
อืม
นะครับเป็นอันนี้มีเป็นข้าปวกนะครับเป็นข้าปวก
นางพญา มีพิมพ์ด้านหลังด้วย
ข้าปวก อันนี้ก็ เป็นพระอู่ทองนะครับ พระจงอางศึกนะครับพิมพ์อู่ทองครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดแต่เป็นรุ่นสองนะครับรุ่นสอง รุ่นนี้พิธีดีมากเลยครับพระเกจิอาจารย์ ปลุกเสกเยอะมากเลยครับสมัยนั้นนะครับ ครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวด อันนี้ออกวัด อันนี้ไม่แน่ใจออกวัดไหนนะแต่เป็นพระแท้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุยไปคุยมา เอฟ ซี ก็บอกว่า มองมองไม่เห็นเอาออกจากถุงได้ไหม
<laughs> นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดเป็นพระแท้นะครับ อ๋อรุ่นมหาราชปีสาม สามแปด อืมพระแท้ เดี๋ยวดูที่ดูออกจากถุงทีละถุงนะ จาน แสดงปวดท้อง <laughs> อาจารย์ดูทีละทีละองค์หน่อย
มีใหม่
นี่เป็น หลวงปู่ทวด ปีสามสี่ครับออกวัดบุญญาวาสนะครับ นะครับเป็นพระพิธีดีมากเลยนะครับทางทางวัดนะครับทำการกดพิมพ์เองนะครับผมแล้วก็มีพระอาจารย์นองท่านเป็นท่านมาปลุกเสกด้วยครับแล้วก็มี พระเกจิอาจารย์นะสองร้อยกว่ารูปนะครับผมมาปลุกเสกด้วยนะครับ
ห้าสามสี่
รุ่นบูรณโบสถ์ปีสามสี่วัดบุญญาวาสนะเป็นพระดีพิธีใหญ่แต่ราคาแค่หลักร้อยนะครับหลักร้อย นะครับ อืมปีสามสี่ครับ
รุ่นมหาราช
นะครับ
กดรุ่น
ต้องขอให้อาจารย์ดิ่งถือไว้ให้ให้ก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น
รุ่นตกนะ
เป็นพระผง
อารวม
ท่าเรือนะครับผม
วัดปากน้ำก็มี
วัดมุมป้อมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับผมรุ่นนี้ มีพ่อท่านคล้ายนะครับเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิอาจารย์สายใต้ครับมาปลุกเสกจำนวนมากนะครับผมเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ มีมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะผสมอยู่จำนวนมากนะครับผม อืมครับผมท่าเรือวัดมุมป้อมนะครับ มีมีสององค์นะครับมีมีสององค์ ครับมีสององค์นะครับ
นี้ดูแล้ว
เห็นว่า ท่าเรือวัดมุมป้อม พระท่าเรือวัดมุมป้อมแล้วก็ชอครับ หลวงพ่อชูชอนี่ย่อมาจากหลวงพ่อชูวัดมุมป้อมนะครับเจ้าวาด นี่ดูแล้วนะครับอันนี้ก็ เป็นพระพิธีดีนะครับของวัดดอนศาลานะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ
อันนี้กดบอกเลย
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
กดมันก็ปิ้นเลย
มีผงเก่าของพระอาจารย์พระอาจารย์เอียดวัดดอนศาลานะครับผสมอยู่นะครับผม ชุดนี้พระอาจารย์นำท่านก็ปลุกเสกด้วยนะครับมีทั้งหลังเป็นตาพพลอเป็นพระดีครับพิธีใหญ่พระหลักร้อย นี่ก็เป็น เหรียญของเอ่อขอโทษทีครับนี่เป็นพระผงพระพุทธชินราชปีสามหกนะครับรุ่น อ่ารุ่นอาหารกลางวัน ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ